ดีพร้อมหนุนยอดขายอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ จัดงานส่งเสริมการตลาด DIPROM Creative Products Fair สองพันยี่สิบสอง เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างยั่งยืน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมโอกาสทางการตลาดของสินค้าอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่สอดแทรกแนวคิดด้านนวัตกรรมใหม่ ให้มีศักยภาพและโอกาสในความได้เปรียบทางการแข่งขัน พร้อมขยายโอกาสทางธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ตามแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมภายใต้นโยบาย DIPROM แคร์ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม แล้วพบกันที่งาน DIPROM Creative Products Fair สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รามาสองฮอลล์ ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาพระรามสอง กรุงเทพ
ครับก็งาน DIPROM Creative Product Fair นะครับก็เป็นงานที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยนำเสนอเกี่ยวกับการใช้นวัตกรรมด้านความสร้างสรรค์ในการพัฒนากิจการ สินค้าและบริการ และก็เรื่องของการออกแบบต่างๆนะครับรวมทั้งบรรจุภัณฑ์ต่างๆด้วย ก็ในงานนี้เองนะครับก็เป็นสิ่งที่ที่มีการแจกรางวัลด้วยมีการแจกรางวัลที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Circular Economy ในความสร้างสรรค์ในการที่ใช้วัสดุเหลือใช้ต่างๆเข้ามานะครับมีเรื่องของการ พัฒนาผู้ประกอบการที่มีความผลิตภัณฑ์ที่สร้างสรรค์อยู่แล้วว่าทำยังไงในแง่ของธุรกิจถึงจะเดินต่อไปได้ดีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการประกวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของ Thai Star Package ซึ่งกำลังจะก้าวไปสู่การประกวดระดับระดับเอเชียนะครับระดับภูมิภาคต่างๆนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรานำเสนอว่าในการดึงเรื่องของความสร้างสรรค์เข้ามาในการพัฒนากิจการเนี่ยมันทำได้ในรูปแบบใดบ้างในขณะเดียวกันเราก็มีการออกร้านนะครับของสินค้าและบริการที่เราคัดสรรมาว่ามีความสร้างสรรค์เป็นพิเศษในมิติต่างๆทั้งเรื่องของอาจจะเป็นของที่สร้างสรรค์ในเชิงวัตถุดิบสร้างสรรค์ในเชิงออกแบบในเชิงบรรจุภัณฑ์หรือว่ารูปแบบของการให้บริการสินค้าและบริการต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่เอามานำเสนอที่นี่นะครับเราก็นำเสนออยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสองตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่สนใจว่าอยากจะหาสินค้าใหม่ๆสินค้าที่มีความน่าสนใจ การบริการที่น่าสนใจหรือแพลตฟอร์มใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาใช้ในการทำธุรกิจ หรือเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะเข้ามาให้กระทรวงอุตสาหกรรมหรือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมช่วยพัฒนาเนี่ยก็อาจจะมาที่งานที่นี่นะครับเพื่อจะดูมีมีไอเดียต่างๆที่ทำให้สามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับในขณะเดียวกันก็แน่นอนว่ามีสินค้าและบริการที่น่าสนใจที่ทำให้ท่านมาถึงแล้วก็คงจะสนุกไปกับการจับจ่ายใช้สอยครับก็เรียนอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับมีเรื่องของอุตสาหกรรมแฟร์ซึ่งอุตสาหกรรมแฟร์เองก็เป็นการออกร้านในลักษณะแบบนี้ที่จะมีในทุกหลายๆจุดทั่วประเทศนะครับในกรุงเทพตอนนี้เรามีแผนอยู่ที่สี่ สี่ สี่ สถานที่นะครับสี่ location ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าในลักษณะแบบนี้นะครับมีทั้งที่นี่มีทั้งที่เซ็นทรัลบางนา มีมาบุญครองมีเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแล้วก็ที่พระรามสองนี้เราก็มีการการจัดไปแล้วด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะมีงานอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานใหญ่ของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่ Impact เมืองทองธานีวันที่หนึ่งถึงสี่ธันวาคมเป็นงานอุตสาหกรรมแฟร์ครั้งใหญ่นะครับที่จะมีการออกร้านถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บูธซึ่งก็สินค้าและบริการต่างๆก็มีทั้งความสร้างสรรค์ในลักษณะแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันก็แน่นอนว่ากระทรวงอุตสาหกรรมก็ต้องเป็นของที่มีคุณภาพสูงและเป็นผลิตของขึ้นมาในประเทศนะครับก็ซื้อของไทยใช้ของดีในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมราคาประหยัดนะครับซึ่งก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนน่าจะเป็นน่าจะดีใจถ้าถ้าได้เห็นของของพวกนี้นะครับซึ่งเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการของขวัญประจำปีโดยตามนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนสามารถซื้อของไทยใช้ของดีได้ในราคาประหยัดครับ